เวลากินข่าวกับยังลกเป็นเน็สได้ลงเตียนยังซื้ออ่อนคำบรรยากาศยามคำของคินว่าข่าเนี้ยห่างไกลสองลยเขตสนบุตบ้านตังวัโคกเมืองสนบุีรแข่งสวรรค์ สิพาลงหวยเวลากินข้าวกับยังลูกอาซาบไผมาเ<ว>บิ่งมาลูกขวาม่นเนาะสิบบไปขวาม่ยขาลงหอยเวลากินข้าวกับยัง อื้โอ้ยพ่อขี่รถโมมิและกระเป๋ากระเป๋าอยู่รถใหญ่คุณลูกรถใหญ่ปะไว้บ้านกับเจ้าคุณคีรถนั้นอ่ะใครว่ะโอ้ยรถอ,อันนั่นนี่รถอ่าวอีพ่าอันนี้ค่ะนั้นมืดโอไปปลิ่นกับอีพ่ออยู่อันนาจังฮะ ปลาลินไปพอ่อจะพุ่นหากันเปเลาะเบิงนาโคกฮะอืมเออพูดเลยนอนอยู่พุ่นฝ่ายจะนอนอยู่อันจุดสมเอาเตาท่านเตาท่านเตาเดียวจะถูกพากันเห็น